สวยสุดๆครับหลวงพ่อปดนีวัดพระาธาตุวายโยครับจังหวัดฉะเชิงเซาที่คนไปขอหวยแล้วถูกหวย12ล้านครับตอนนี้หลายคนเนี่ยกำลังหาบูชานะครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อปดนีวัดพระาธาตุวายโยรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับเป็นรายการรุ้นเนื้อนะมีแต่สวยๆเลยครับลุ้นตะกรุดทองคําหลายองค์มากๆนะครับั้งตะกรุดเงินแล้วก็รายการเนื้ออื่นๆมากมายนะฮะ รสร้างน้อยครับไม่ได้มีกันบ่อยๆนะเราค่อนข้างที่จะหาเก็บยากด้วยนะหลวงพ่อผดนี้วัดพระธาตุวายโยใครสนใจลุ้นเนื้อนะครับกล่องน้ําเงินนะมีแบ่งกล่องน้ําเงินนะครับอันนี้คือเป็นรายการแถมยกหลังนะกล่องน้ําเงินลุ้นเนื้อแบบนี้เอาไปลุ้เนเผือได้จะก,กุดทองคํานะครับเก็บกันเอาไปบูชาพิเศษเลยวันนี้เดี๋ยวใครปิดลุ้นเนื้อเดี๋ยวแถมเขาเรียกว่ามีมีทูบ ทูบบูชาเนาะที่เป็นทูบขอหวยครับของวัดประธาตวายโยเขียนว่าหลวงพ่อปดหนี้นะแถบไปให้ด้วยนะครับทุกคนเลยอ่ะสนใจก็ติดต่อมานะครับวัดประธาตวายโยหลวงพ่อปดหนี้รุ่นเจ้าสัวพันล้านครับ